บทที่ 3 นะคะ การวัดความยาว เดี๋ยวเราไปรู้จัก เครื่องมือในการวัดและหน่วยของการวัดกันก่อนที่เราจะลงมือวัดนะคะ 1 คือไม้บรรทัดนะคะ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเลย 2 เราเรียกว่าไม้เมตรนะคะ ไม้เมตรมีความยาวไปจนถึง 100 เซนติเมตรนะลูกนะ ยาวกว่าไม้บรรทัดนะคะ อย่างที่ 3 เราเรียกว่าสายวัดชนิดตลับนะคะ มีความยาวมากๆ ยาวกว่า ไม้เมตรนะคะ ไว้สำหรับการวัด สิ่งของที่มีความยาวมากๆนะคะลูกนะ อย่างที่ 4 คือสายวัดตัวนะคะ หน่วยของการวัดมี 3 อย่างนะลูกนะ 1 ก็คือเมตรนะคะ เมตร มีหน่วยที่ใหญ่ที่สุด เซนติเมตรรองลงมานะคะ แล้วก็มิลลิเมตรเล็กสุดนะคะ 3 อย่างนี้เราเรียกว่าหน่วยของการวัดนะคะ คราวนี้เรามาดูวิธีการวัดนะคะ วัดความยาวเราทำอย่างไร น้องสังเกตนะ ครูจะวัด ลิควิดอันนี้นะคะ วัดให้เราดู เริ่มต้นนะคะ เราต้องวาง ฝั่งหนึ่งให้ตรงกับเลข0นะลูกนะ แล้วก็มาอ่านค่าของอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งลิควิดอันนี้นะคะ มีความยาวเท่ากับ 12 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ นะคะ คราวนี้น้องมาดูการวัดที่ระยะมันยาวเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้คือครูสมมุตินะคะ เป็นการสมมุติขึ้นมา เพราะว่ากระดานของครูมันไม่พอนะลูกนะ ถ้ามันเลย 100 เซนติเมตรไปแล้วนะคะ 100 เซนติเมตรตรงนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ 1 เมตรนะลูกนะ ตรงนี้คือ 1 เมตรนะคะ 1 เมตร คราวนี้ถ้าเขาถามนะคะ ถามถึงเส้นสีเขียวว่ายาวเท่าไหร่ ตรงนี้น้องก็ต้องตอบว่าเส้นสีเขียวนี้มีความยาว 1 เมตร กับอีกเท่าไหร่ลูก กับอีก 20 เซนติเมตรนะคะ ถ้าเขาถามเส้นสีแดงบ้าง เส้นสีแดงยาวเกิน 100 เซนติเมตรมาแล้วก็คือ 1 เมตรเลยมาแล้วนะ ดูไปอีกนะคะ ไปจนถึงตรงที่ 50 เซนติเมตร เพราะนั้นตรงเส้นสีแดงก็จะมีความยาวก็คือ 1 เมตร กับอีก 50 เซนติเมตรนะคะ โอเคนะทุกคน
อย่าลืมทำการบ้านกันนะจ๊ะเด็กๆ